ก่อนของกอก้าคาสโก้ครับได้ยิงแต่บอลไม่ตรงกรอบ ฟรีคิกของกอก้าบ้างครับนาที17ปั่นทะลุกำแพงมาตรงตัววีระเกิดพุทธา
ก็มีจังหวะที่จะได้ลุ้นอยู่นะครับคุณสะสม
ครึ่งหลังก็ต้องยอมรับว่ากอก้าไปไหน
ครับ
แล้วก็นาที23ครับ TOT นำจากลูกโหม่งของอภินันท์แก้วปีลาครับ
เป็นความผิดของภูสิทธิ์แล้วที่ออกมาแล้วไม่เจอบอลนะ ก็ถูกลงโทษแบบน่าเจ็บใจ คือรูปแบบการทำงานของ TOT เองก็ยังไม่ชัดเจนมากมายแต่ว่าพอประตูนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้พวกเขาเล่นง่ายขึ้น
แล้วดู ในช่วงจริงๆนะพอเสียประตู 1-1 จนกระทั่งจบครึ่งแรกเนี่ยโอกาสของศรีสะเกษมีเยอะมากครับมีเยอะมากแต่ทำไม่ได้ ดูลูกเตะมุมนี่ก็บอลโค้งมาตรงนี้เกือบโดนนี่ครับแต่ว่าตัวบล็อกมีอยู่เยอะจังหวะยิงของอภินันท์แก้วปีลา
เกมนี้ก็ถือว่าเด่นนะฮะอภินันท์
ครับ
สอดขึ้นมาช่วยยิงประตูได้หลายครั้ง
นี่จากไฮไลท์จะเห็นว่าศรีสะเกษในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะครับคนละหมัดกับ TOT นะครับแม้ว่าประตูจะตามก็ตามนะครับ
เนี่ยมันเตก้านะครับมีโอกาสนะฮะแต่ว่าในช่วงครึ่งหลังก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไป
ฮะ นี่มาอีกครับมาเป็นชุดครับศรีสะเกษแต่ว่าไม่ได้ประตูตีเสมอนี่สรายุทธชัยคำดี เกมในครึ่งหลังออกสตาร์ทมีโอกาสที่จะได้ประตูเพื่อจะตีเสมอด้วยนะครับสรายุทธยิงติดตัวบล็อกบอลฉลับนะครับแล้วก็ยังมาอีกหนึ่งชุดเห็นว่านาที51โอกาสก็มีนี่คือจุดเปลี่ยนที่วีระเซฟได้ 2-3 หนนะครับก่อนหน้าที่ ทีโอทีจะได้ประตูที่2เซฟไม่ให้ทีมเสียประตูตีเสมอ ออกมาบล็อกเบลาสโกได้โดนยิงซ้ำอีกทีโดยสรายุทธก็2เซฟครับ ฟรีคิกของสรายุทธชัยคำดีครับซัดตรงนี้บอลโค้งหลุดกรอบ
ตอนยัง 1-0 นี่มีโอกาสเลยนะครับ แต่พอตีเสมอไม่ได้เนี่ยแหละฮะ
ครับดูประกิตยิงลูกนี้ครับ 2-0 นาที66
ลูกยิงลูกนี้นี่ไม่ได้ยากนะฮะคุณสะสม
ก็ถือว่าเป็น ลูกยิงที่เดาลำบากนิดหนึ่งถือว่ามันฉีดยาแหละคือทิศทางของลูกบอลมันจะแกว่งหน่อยนะฮะ
แล้วดูลูกนี้ครับโอ้โหภูสิทธิ์โดนเล่นงานนพพลผลอุดมใน72ก็ปั่นเข้าไปเลย
โอ้โห นี่วันนี้โดนเสียคนเลยนะครับภูสิทธิ์ โอ้โห
จะขยับออกก็ดูบอลมันโค้งครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลย 3-0 ครับ
ก็ยังเป็นทีเด็ดของนพพลนะลูกตั้งเตะ
ฮะ
คือถ้าอยู่ต่างประเทศในลูกนี้น่าจะเห็นยากนะครับเพราะผู้รักษาประตูตัวใหญ่หน่อยน่าจะมีโอกาสที่จะเซฟได้มากกว่า
ครับ ทีโอทีพอ 3-0 ปั๊บเนี่ยโอ้บอลโต้มาแต่ละครั้งแต่ละหนก็มีโอกาสจะเป็นเปลี่ยนเป็น4นะครับนี่จังหวะตามเก็บลูกนี้แต่ว่ายิงบอลไม่ตรงกรอบนะครับ ก่อนหน้า
ก็เป็นผู้รักษาประตูอีกแล้ว
คือจริงๆผู้ตัดสินลูกนี้โชคดี
ครับ
คือผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อเพราะว่า
ครับ
TOT ได้เปรียบคือถ้าเป็นลูกฟาวล์เนี่ยบางทีอาจจะโดนไล่ออกด้วย
ครับ
นะฮะ
แล้วดูพิเชษอินบางยิงซวบลูกนี้ครับช่วงทดเวลาครับให้ศรีสะเกษไล่ TOT มา 1-3 แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันนะครับเวลามีอยู่น้อยแล้ว
ก็ยังคงเป็นศูนย์หน้าที่คมอยู่เหมือนเดิมฮะพิเชษอินบาง
ครับ
โอกาสลงสนามก็มีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นตัวสำรอง
เก็บ3คะแนนนะครับ TOT SC ครับ